อุตสาหกรรมการก่อสร้างเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมสำคัญของโลกที่มีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว เห็นได้จากการเร่งพัฒนาการขยายตัวของเมือง การเพิ่มขึ้นของโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการสร้างที่อยู่อาศัยที่สอดรับกับวิถีชีวิตใหม่ๆ และสภาพแวดล้อมของโลกที่เปลี่ยนไป เพื่อตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงที่มีอัตราเร่งสูงขึ้น อุตสาหกรรมการก่อสร้างจึงต้องการนวัตกรรมที่สามารถรองรับการก่อสร้างได้หลากหลายรูปแบบ มีความรวดเร็ว แม่นยำ ทั้งยังสร้างผลงานที่แข็งแรงทนทาน และสามารถตอบสนองการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที จี Steel Builder ประเทศไทย เป็นการหลอมรวมมืออาชีพ ผู้คร่ำวอดในอุตสาหกรรมเหล็กที่มีความเข้าใจในบริบท และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงความต้องการของตลาดในประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน ผสานกับความเชี่ยวชาญของพันธมิตรทางธุรกิจที่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการก่อสร้างด้วยโครงสร้างเหล็กสำเร็จรูป ที่มีประสบการณ์การก่อสร้างสถาปัตยกรรมทันสมัยหลากหลายรูปแบบในสาธารณรัฐประชาชนจีนมากกว่า ยี่สิบ ปี ที จี Steel Builder ประเทศไทย พร้อมตอบสนองทุกความต้องการในอุตสาหกรรมการก่อสร้างด้วยบริการที่ครบวงจร เริ่มตั้งแต่การให้คำแนะนำ การวางแผน การออกแบบ การก่อสร้าง รวมไปถึงงานโครงสร้างเหล็กสำเร็จรูปที่มีโรงงานผลิตเป็นของตนเอง จึงสามารถปรับแต่งและสร้างงานได้หลากหลาย ให้ลงตัวตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้า รวมถึงควบคุมคุณภาพและส่งมอบงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงงานของ ที จี Steel Builder ประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่เราพร้อมด้วยบุคลากรที่มีประสบการณ์ ตั้งแต่ที่ปรึกษาทางการวางแผน การจัดการการออกแบบทางวิศวกรรมโลจิสติกส์ รวมไปถึงทีมผลิตที่มีความชำนาญทั้งการผลิตและติดตั้ง เพื่อส่งมอบประสบการณ์งานก่อสร้างที่รวดเร็ว ประหยัดเวลา มีคุณภาพ ทำให้สามารถลดต้นทุนในการก่อสร้างได้มากขึ้น ตรงตามความต้องการ และบรรลุเป้าหมายที่ลูกค้าวางไว้ได้อย่างดีที่สุด ที่ ที จี Steel Builder ประเทศไทย เราไม่เพียงแค่ต้องการตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าอย่างดีที่สุดในวันนี้เท่านั้น การจะเป็นที่หนึ่งในการให้บริการออกแบบและก่อสร้างโรงงาน อาคารที่ได้มาตรฐานสากล ที่คำนึงถึงความปลอดภัย รวดเร็ว และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีคุณภาพสูง เพื่อส่งมอบงานที่มีคุณภาพได้อย่างรวดเร็ว และสร้างความคุ้มค่าในการลงทุน เพื่อให้เกิดความพึงพอใจกับลูกค้า เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาในทุกมิติ ทั้งศักยภาพของบุคลากร และนวัตกรรมในอุตสาหกรรมก่อสร้างด้วยโครงสร้างเหล็กสำเร็จรูป ให้ทันกับพลวัตของโลกยุคใหม่ เพื่อให้เราพร้อม และเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมการก่อสร้างแห่งอนาคตอยู่เสมอ